พอเราได้2แถวแล้วใช่ไหมคะ เราก็ ถักโซ่3โซ่3เสร็จ พลิกกลับ แล้วถัก F ลงไป 15F เหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15มันจะอยู่ตรงนี้นะ 15แล้วนับ1 2 3แทงโคน ตรงแทงตรงฐาน นับไป1 2 3แทงแถวที่3 4เสร็จแล้วโซ่3นับไป1 2 3แทง 4แล้วโซ่1แล้วก็พลิกกลับ พลิกกลับเสร็จแล้ว ถัก ไป15 F เหมือนเดิมไม่นับโซ่เมื่อกี้นะไม่นับโซ่ที่เราข้ามฐานมานะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ได้15แล้วเหมือนเดิมเหมือน อันที่สองก็โซ่3แล้วพลิกกลับ แล้วก็ถักลง 15F เหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นับไป1 2 3เกี่ยวไหม C ถักโซ่3นับไป1 2 3แทงไปเกี่ยวไหม C โซ่1ค่ะ พลิกกลับ เมื่อเราพลิกกลับขึ้นมาแล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะโซ่10ไอ ถัก 15F ไม่นับหลักโซ่อันนี้นะคะที่เรา ข้าม หลักไปไม่นับหลักโซ่อันนี้นะ นับไป 15F 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 12 13 14 15พอ15แล้วโซ่3เหมือนเดิมค่ะ พลิกกลับ แล้วก็ 15F เหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10